สวัสดีนะครับภูมินะครับจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok นะครับภูมิคา CH นะครับวันนี้มีของถูกและดีมานำเสนอนะครับผมบอกก่อนว่าคันนี้คือ D-Max Cab 4 ตัว Highlander นะครับหรือตัวยกสูงปี 2018 ที่จัดทรงมาในสไตล์ยีราฟแคระนะครับและที่สำคัญคือบอดี้สวยไมล์น้อยเจ้าของการันตีด้วยนะครับคันนี้ในช่วงของ story นะครับมีคลิปที่ทางเจ้าของการันตีเรื่องของเลขไมล์และสภาพรถให้นะครับผมคันนี้ไม่เคย remap เดิมสนิททุกอย่างจัดแค่ทรงอย่างเดียวนะครับผมในราคาจำหน่ายนะครับฟังนะครับปี 2018 นะ 399,000 บาทนะผมรับประกันว่าถูกที่สุดในตลาดแน่นอนนะผมทำไมถึงขายถูกรถมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมบอกเลยไม่มีนะครับที่ขายถูกคันนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผมเงินก็ร้อนนะครับเดี๋ยวจะมีรถเข้าใหม่มาหลายคันนะครับผมเลยจำเป็นต้องรีบหมุนเวียนรถด้วยนะครับแล้วตอนนี้คือผมทำรถไม่ทันนะผมเนื่องจากว่ารถเข้าใหม่หลายคันนะครับผมโอเคเดี๋ยวบอก detail คันนี้ก่อนนะครับคันนี้ด้วยความที่ว่าปี 2018 เนี่ยยอดจัดตามตาราง Blue Book เนี่ยครับคือ 615,000 แต่พอผมขายแค่ 399,000 นะครับคือขายตามสภาพนะคันนี้เลยทำให้ลูกค้าประวัติใสก็ฟรีดาวน์นะครับผมจะขึ้นตารางไว้ให้นะครับในตารางเนี่ยจะเป็นยอดจัดที่ 430,000 ในนั้นจะมีในส่วนของค่างวดบอร์ดนะครับถ้า 6 ปีแล้วกันเอา 6 ปีก็พออยู่ประมาณสักเลข8 xxx นะครับบวกลบยังไงเนี่ยอยู่ที่เอกสารและฐานทางรายได้ของลูกค้าเป็นสำคัญนะครับผมทีนี้เดี๋ยวลูกค้าจากช่อง YouTube สามารถรับชม story คันนี้ก่อนประกอบการตัดสินใจเลยคันนี้ผมขาย 2 ราคานะครับ 399,000 เนี่ยคือตามสภาพแบบนี้เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับทำ car spa กับถ่ายของเหลวไปให้เท่านั้นนะครับผมบอกก่อนว่ารถยางต้องเปลี่ยนแล้วนะครับแต่อีกราคาหนึ่ง 439,000 บาทนะครับราคานี้คือผมจัดทรงให้ใหม่ด้วยเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางให้ด้วยถ้าลูกค้าต้องการนะครับผมรวมถึงพ่นกันสนิมให้ใหม่ด้วยนะครับผมมี2 choice ให้เลือกนะครับผมราคาที่แจ้งเป็นราคาเงินสดนะครับถ้าต้องการจัดไฟแนนซ์บวกเพิ่ม 15,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปชม story ใน YouTube กันก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ติดตามผมทางช่อง TikTok นะครับผมสามารถชม story คันนี้ตั้งแต่วันแรกที่รถผ่านทางช่อง YouTube ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยรายละเอียด detail ของตัวรถกันตอนท้ายคลิป วันนี้มารับรถนะครับผมเป็น D-Max Cab 4นะครับ 1.9 ก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์กับทางเจ้าของนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาซื้อรถใหม่นะครับผมก็จะไปเล่นรถไฟฟ้าแล้วก็เลยส่งต่อรถคันนี้ให้เราทีนี้อยากจะถามคุณเอ็กซ์นะครับคุณเอ็กซ์เป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับ ว่ารถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรไหมนะฮะ
ไม่เคยครับ
<laughs> ไม่เคยเลยใช่ไหมครับก็เคยมีแค่เฉียวๆอย่างนี้ทั่วไปนะฮะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักเลยไม่เคยแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์
ไม่เคยชนหนัก ใช่ ไม่เคย
ทำอะไรไปบ้างอะ
อุด อุดแค่ EGR
อุดแค่ GR ไม่ได้
เครื่อง
remap ด้วยนี่
ไม่เคย remap ครับ
ไม่เคย remap ด้วยใช่ไหมครับ
แล้วก็แค่เปลี่ยนท่อ
อ๋อ
แท่นยาง
เหมือนกับว่าเปลี่ยนเพราะว่ามันแตกเนาะไอ้ท่ออลูมิเนียมตรงนี้นะ
ใช่ ท่อยางเดิมมันแตก
อ๋อโอเคนะครับก็คันนี้ก็การันตีได้เรื่องของอุบัติเหตุเจ้าของเขาการันตีให้เลยแล้วก็เครื่องก็เดิมๆ map ยังไม่ map เลยนะครับไม่เคยซิ่งเลย
ไม่เคยซิ่งไม่เคยแต่งซิ่ง
<laughs> นะครับใช้น้อยด้วยไม่แค่ 90,000 กว่าโลใช่ไหม
ครับ 90,000
90,000 กว่าโล 90,000 กว่าโลแท้ด้วยนะครับผมก็รู้สึกว่าวิ่งจากตรงนี้ไปโรงงานแค่นิดเดียว
ครับ
นิดเดียวเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมไงขอบพระคุณมากนะครับผมครับ
ครับ
มาถ่าย detail ให้ชมนะครับสำหรับ D-Max 1.9 ปี 2018 คันนี้นะครับพอดีเมื่อวานเนี่ยมืดนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้ถ่าย detail ให้คันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับตำหนิคันนี้มีอะไรบ้างตั้งแต่ป้ายแดงมีแค่นี้ 1 จุดนะครับผมโอเคคันนี้กันชนท้ายถอดออกไปแล้วนะครับป้ายทะเบียนเดี๋ยวทำสงวนคืนลูกค้านะครับผมไม่ได้ให้นะครับเดี๋ยวจดเลขใหม่ให้นะฮะรอบรถไม่มีเลยมีตรงนี้อีกจุดหนึ่ง2 จุดนะครับแล้วก็จุดที่อาจจะเด่นนิดนึงก็จะเป็นตรงนี้นะครับ3 จุดนะครับผมมีแค่นี้นะครับแล้วก็เป็นรอยหินดีดบริเวณกันชนหน้าเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่า รถอยู่จังหวัดสระบุรีเนาะก็เข้าใจได้นะครับแต่ผมว่าจะไม่เก็บนะครับผมโอเคทีนี้ ฝากระโปรงเปลี่ยนเป็นฝาคาร์บอนมานะครับมีซีดบริเวณนั้นตรงนู้นนะครับโอเค ก็เดี๋ยวดูความเหมาะสมก่อนว่าจะลงขายรถคันนี้ใน character ไหนนะครับผม แล้วก็ตัวรถคันนี้ภายในสะอาดนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาก็เป็นคนที่รักรถนะครับนี่นะฮะ ผ้าหลังคาอะไรก็ยังไม่เลอะเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมพลาสติกแผงบังแดดก็ยังอยู่ เบาะสะอาดนะครับภายในสะอาดสวยกิ๊บ รุ่นนี้มีถุงลมด้วยนะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้า อ่ะนี่ด้านหลังก็สะอาดหมดนะครับ นี่นะครับโอเคเลขไมล์นะครับเลขไมล์ขยับขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับเพราะว่าผมขับกลับมาจากสระบุรี เลขไมล์ตอนนี้ก็โชว์อยู่ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ 95,000 โลนะครับ 95,000 โลโอเค
Stars up above me, stars in my eyes, fire below me, starting to rise. I'm my own captain, hanging on tight tonight. Pointless to try and turn back the time. I've never been this old in my life. Load up my spaceship, tear through the sky. I might leave regrets and wishes and hopes and bets and wondering what would happen. Think I leave it all behind. I don't wanna wake up and let my dreams die. This moment I'll make it mine. Don't tell me I'm wasting time. I'll show you what I'm made of and give my dreams life. I put it all on the line, just like I'm young, wild and alive. Fearless 'cause fear's not part of the plan. Taking the wheel into my own hands. Green on the signal, foot on the gas tonight.
รีวิวโครงสร้างนะครับคันนี้ไม่รื้อคอนโซลนะครับเพราะว่าจริงๆรถไม่เลอะเลยนะครับอันนี้ผ้าหลังคาตอนแรกผมก็ว่าจะไม่รื้อนะครับแต่เห็นแล้วอดใจไม่ไหวนะครับก็เลยรื้อมาทำความสะอาดให้ใหม่หมดเลยพื้นเพลินอะไรจริงๆก็สะอาดหมดนะครับตอนนี้ก็ดูแลทำความสะอาดให้แบบกิ๊บๆเลยแนวหลังคานะครับสวยๆไม่เคาะไม่คว่ำไม่ชนนะครับเสา A เสา A ฝั่งนี้นะครับนี่สวยหมดเลยนะครับ เสา B แล้วก็เสา C นะครับสวยหมดนะครับผมโอเคอ่ะ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่จมน้ำการันตีได้นะครับแบ็คไลท์ล้างเสร็จแล้วนะครับแบ็คไลท์แห้งแล้วแหละนะครับผ้าหลังคาแห้งแล้ว จะมีคราบฝังลึกอยู่หลักๆจุดหนึ่งตรงนี้นะครับนิดนึงนะเดี๋ยวลองแก้ไขดูว่าเอาออกยังไงนะครับเบาะรอแห้งนะครับเบาะซักมาให้ใหม่นะครับแต่ว่า รถใครนะครับที่เป็นเบาะของโฉม All New นะครับยังไงระวังเรื่องแป้งนิดนึงนะครับเพราะว่าเบาะ All New รุ่นนี้จะแพ้แป้งนะฮะมันจะเป็นคราบฝังอยู่ที่เบาะเลยนะครับอันนี้คือซัก2รอบแล้วไม่ออกนะครับผมก็ตามนั้นอาจจะมีตำหนิเรื่องของคราบแป้งขาวๆนิดหน่อยนะครับแต่ถ้ามองในกล้องก็อาจจะเห็นนิดหน่อยนะครับผมโอเค ในส่วนของพรมก็รอแห้งแล้วนะครับ พรมก็ พรมรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นค่อนข้างบางหน่อยนึงนะครับก็เลยแห้งไวนะฮะ เขาก็จะแบบเสริมฟองน้ำมาให้นี่โอเคอ๋อพรมแห้งละโอเค ห้องเครื่องนะครับผมขออนุญาต เปลี่ยน part อุปกรณ์ตกแต่งออกนะครับใส่ของเดิมเข้าไปแทนนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะเพราะจริงๆมันก็ไม่ได้มีหรอกที่ลูกค้าเขาเปลี่ยนมานะคือทางเดินลมนะครับผมนี่ทางเดินลม ของเฟกด้วยนะ ของเฟกด้วย แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไม่สะอาดตาเฉยๆนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบ standard เลยเดิมๆเลยนะครับคันนี้มีอุด EGR อย่างเดียว นะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายของเหลวก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอช่างแจ็คมานะครับพาช่วยเปลี่ยนฝากระโปรงด้วยนะครับฝากระโปรงก็จะเปลี่ยนแบบเดิมๆให้นะครับนี่มาแล้วฝากระโปรง ฝากระโปรงคาร์บอนเดี๋ยวขออนุญาตถอดออกนะครับแล้วเดี๋ยวให้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวให้ติดรถไว้นะครับเผื่อใครอยากจะไปเปลี่ยนนะครับผมโอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ D-Max Cab 4 ปี 2018 คันนี้นะครับผมบอกเลยถ้ารถสภาพดีๆไมล์น้อยๆขนาดนี้นะครับไม่มีใครขายต่ำกว่า 400,000 แน่นอนแต่ว่าที่ผมขายถูกเนี่ยเพราะว่าอยากจะแข่งขันสู้ราคาได้ในท้องตลาดด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของสภาพผมการันตีเพียงแต่ว่าภายนอกอาจจะไม่ได้เก็บ detail รายละเอียดเยอะนะครับเพื่อการแข่งขันด้านราคาแต่ว่าเรื่องของการทำ car spa เนี่ยรับประกันว่าเนี้ยบแน่นอนนะครับผมคันนี้จัดทรงมาในสไตล์ยีราฟแคระนะครับผมแต่เดี๋ยวบอกตำหนิก่อนนะครับ detail อื่นคงไม่ต้องพูดเยอะสำหรับโฉมนี้นะครับเพราะว่าเป็นโฉมหนึ่งที่ขายดีที่สุดของเขานะครับในรุ่น 1.9 หน้า bluepower นะครับกันชนหน้ามีตำหนินะครับเล็กน้อยนะครับมีรอยถลอกตรงนี้นะครับผมเอาสีแต้มไว้นะครับที่ต้องเน้นเพราะว่าจะไม่เก็บให้นะครับเนื่องจากว่าพอรถเป็นสีขาวมุกเนี่ยถ้าเราเก็บอะครับสีมันจะเหลือบไม่เหมือนไม่สวยนะครับผมยอมมีตำหนิเล็กน้อยแบบนี้ดีกว่าถ้าจะเก็บจริงๆเดี๋ยวรอเก็บในอนาคตแบบแผลเยอะๆแล้วก็ค่อยเก็บทีเดียวดีกว่าในส่วนของ fitment ด้านข้างนะครับก็ตามสมัยนิยมเลยนะครับมาในสไตล์ยีราฟแคระนะครับอ้วนๆเป่งๆเลยนะครับรับประกันว่าโหดและดุแน่นอนนะครับตัวล้อเป็น TE 37 SUV ก้านยกหยอดแดงยางแก้ม 60 นะครับ แต่บอกก่อนว่าในราคา 399,000 บาทเนี่ยลูกค้าต้องไปเปลี่ยนยางนะครับ แจ้งตรงนี้ก่อนยางหมดสภาพแล้วนะครับ คือพอขับได้นะครับ แต่ขับเร็วหรือขับทางถนนต่างจังหวัดเนี่ยไม่แนะนำแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็น fitment เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ ความสูงระหว่างยางกับซุ้มล้อหน้าคือ 1 ฝ่ามือนะครับ คือยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของการเน้นใช้งานอยู่ไม่ได้เตี้ยแป๊กจนขับยากอะไรแบบนั้นนะครับผม ในส่วนของ detail ด้านท้ายนะครับ อันนี้แจ้งก่อนกันชนท้ายไม่มีให้กระบะ liner ไม่มีให้นะครับ แล้วก็ความสูงนะครับคือ 1 ฝ่ามือสอดเช่นกันนะครับ ยังคงคอนเซปต์ที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไม่มีปัญหานะครับผม ในส่วนของภายในนะครับ รับประกันว่าสวยงามสะอาดตาแน่นอนทำ car spa ให้แล้วนะครับคันนี้พลาสติกแผงบังแดดยังอยู่เลยนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับผมเพราะว่าเจ้าของท่านใช้น้อยนะครับ เลขไมล์ 95,000 โล ถือว่าน้อยมากๆนะ คือเขาแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ท่านเจ้าของมีรถหลายคันนะครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็ เดิมทุกอย่างเลยนะครับ อุด EGR อย่างเดียวนะครับผม แล้วก็ไม่เคย remap ด้วยนะครับ ไม่รู้รอดมาได้ไงนะครับ โอเคห้องเครื่องเนี่ยตอนแรกเนี่ยในส่วนของท่อทางเดินอากาศอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยท่านเจ้าของแกเปลี่ยนเป็นแบบอลูมิเนียมมานะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนออกนะครับ อันนี้คือเป็นความไม่ชอบส่วนตัวแล้วกันนะครับผม แล้วก็ของเหลวผมถ่ายให้หมดแล้วนะครับ ลูกค้าบวกไปอีก 7,000 โลได้เลยนะครับ จริงๆระยะหมื่นโลก็ได้ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะครับ สัก 7,000 โลผมว่ากำลังสวยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้แบบรถเดิมๆ ทรงดีๆ ใสๆเลยนะ เครื่องยนต์ก็ไม่ต้องห่วง เพิ่งวิ่งมาแค่ 90,000 โลแล้วรถปี 2018 ด้วยนะครับผมใช้กันไปยาวๆเลย และบทสรุปของ D-Max Cab 4 1.9 Highlander ตัว Z ยกสูงจัดทรงยีราฟแคระคันนี้นะครับ เป็นรถปี 2018 นะครับ หรือโฉมสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็น stealth นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าคันนี้ไม่ใช่ปี 15-16 นะ นี่คือปี 18 นะครับ เลขไมล์แค่ 90,000 กิโล ราคาต่ำกว่า 400,000 ผมมั่นใจว่าในท้องตลาดตอนนี้ไม่มีใครขายแน่นอนนะครับผมและคันนี้ต้องแจ้งแบบนี้น็อตฝากระโปรงขยับเพราะว่าพื้นฐานเดิมเนี่ย ท่านเจ้าของแกใส่ฝาคาร์บอนมานะครับแล้วมีการแจ้งเปลี่ยนสีลงเล่มมานะครับผมทำการแจ้งเปลี่ยนสีกลับไปแล้วเรียบร้อยนะครับป้ายทะเบียนท่านเจ้าของขอคืนนะครับบอกก่อนว่าป้ายทะเบียน 1133 ไม่ได้ให้ไปด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนเลขอื่นให้เป็นเลขธรรมดาไม่ใช่เลขประมูลนะครับผมและต้อง remark นิดนึงนะครับลูกค้าท่านใดที่ซื้อในรูปแบบของเงินสด แจ้งไว้ก่อนนะครับว่าเล่มนะครับน่าจะได้ประมาณสักหลังวันที่ 20 มีนาคมนะครับพอดีตอนนี้เล่มเพิ่งปิดยังไม่ได้เล่มกลับมาจากแบงค์นะครับเอกสารผมจะมีใบปิดบัญชีให้ชมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมรถแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ถ้าจัดไฟแนนซ์ผ่านก็รับรถได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อสดบางทีเนี่ยอาจจะไม่มีเล่มต้องทำความเข้าใจเคลียร์กันให้ชัดเจนในคลิปตรงนี้ก่อนนะครับเพราะพอได้เล่มมาก็ต้องไปติดต่อสงวนทะเบียนก่อนนะครับเพื่อเปลี่ยนเลขเป็นเลขปกติให้ใหม่ก่อนถึงจะส่งมอบเล่มให้กับท่านเจ้าของใหม่ได้นะครับก็แจ้งตรงนี้แบบชัดเจนและคันนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Full Story Option Plus นะครับแน่นอนขายตามสภาพแบบนี้คือ 399,000 บาทนะครับแต่อีกราคาหนึ่งคือ 439,000 บาท ลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับ 1 เปลี่ยนล้อเป็นยางให้ใหม่ตามสไตล์ที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ ถ้าต้องการจัดทรงก็บอกผมได้นะครับ เดี๋ยวดูแลเรื่องของทรงให้ จะเตี้ยกว่านี้หรือจะเอาสูงกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ผมบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นยีราฟแคระเนี่ยสเต็ปเนี้ยกำลังสวยนะครับ ผมทำการขัดสีให้ใหม่นะครับ ตอนนี้รถเนี่ยเป็นสีเดิมๆยังไม่ได้ขัดเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่กันชนหน้าไม่ได้เก็บให้นะครับผมพ่นกันสนิมช่วงล่างให้ใหม่นะครับผมรถอายุประมาณ 5-6 ปีเนี่ยส่วนใหญ่กันสนิมจากโรงงานมักจะหมดสภาพแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพ่นกันสนิมไปให้ใหม่ด้วยนะครับผมในราคา 439,000 บาทนะครับผมไม่ว่าจะ 399 หรือ 439 นะครับ ทั้ง 2 ราคานี้คือเป็นราคาเงินสดนะครับ ถ้าต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับผมบวกเพิ่ม 15,000 บาทนะครับผมเป็นค่าจัดค่าโอนค่าประกันนะครับ ไม่ได้เก็บฟรีกินเปล่านะครับผมแล้วก็ผมจำเป็นต้องรบกวนรุ่นพี่นะครับในการจัดไฟแนนซ์ให้เนื่องจากว่าเต็นท์ของเขาเนี่ยเป็นหัวเต็นท์เกรด A นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยผ่านไฟแนนซ์ง่ายกว่านะครับผมค่าใช้จ่าย 15,000 เนี่ยจ่ายทางนั้นได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะสดหรือจะผ่อนนะครับผมว่าคันนี้ยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับลูกค้าเช็คราคาในท้องตลาดเลย ต่อให้เป็นราคาที่ 439,000 ก็เถอะ แต่ลูกค้าได้ล้อใหม่ยางใหม่นะครับพ่นกันสนิมให้ใหม่นะครับขัดสีให้ใหม่รับประกันว่าปิ๊งแน่นอนนะครับผมและคันนี้พิเศษกว่านั้น ลูกค้าประวัติใส รับประกันได้อย่างหนึ่งว่าถ้าคุณรายได้ cover นะครับคุณได้ฟรีดาวน์แน่นอน เพราะว่ายอดจัดตามตาราง Blue Book เนี่ย 615,000 บาทนะครับสำหรับ D-Max โฉมนี้สเปคนี้นะครับผมคิดคำนวณที่ 30% นะครับยอดจัด 430,000 เนี่ยเท่ากับว่าลูกค้าเนี่ย ผ่านง่ายๆเลยนะครับผมของดีมีน้อยรีบมาคว้าไว้และรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวก่อนจบคลิปเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวลูกค้าลืมป้ายทะเบียนสงวนคืนเจ้าของเก่านะครับป้ายทะเบียนไม่ได้ให้ไปนะครับเดี๋ยวเลขอื่นจดให้นะครับใครซื้อสดนะครับเล่มจะได้หลังวันที่ 20 มีนาคมนะครับผมไม่มั่นใจว่าคลิป YouTube เนี่ยจะออนไลน์วันไหนนะครับแต่แจ้งไว้ก่อนว่าเล่มได้หลังวันที่ 20 มีนาคมแน่นอนนะครับผมแล้วก็ถ้าลูกค้าซื้อไฟแนนซ์ก็รับรถได้เลยทันทีที่ไฟแนนซ์ผ่านนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับฝากติดตามมาด้วยนะครับทางช่อง YouTube และช่อง TikTok นะครับผม